ต่อไปก็มาทดสอบของใหม่กันนะครับ นี่ แบบนี้เลยใส่กิ๊กเก้าสิบบาท
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนให้กับเจ้าโตโยต้าของเราคันนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยนมาประมาณ สาม ปีแล้ว สภาพคือแบบว่ายับเยินมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเปลี่ยนกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นไปไว้ตรงกลางนะครับ
ครับ
ใช้นิ้วหัวแม่มือกดตัวล็อกลงไป
ปิดตรงนี้ลงมา
แล้วก็ดันเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ มันก็จะหลุดออกแบบนี้
โอเค ก็จะหลุด มันไม่ได้เปลี่ยนมาหลายปีแล้ว เราก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตมา นี่ของใหม่ของเรา นี่ของแท้โตโยต้าเลย สั่งมาสองเส้น
ต่อไปก็ถอดก้านปัดน้ำฝนด้านขวาออกมาเช่นกันครับ
เออเป็นก้านปัดฝั่งซ้ายมือจะมีความยาวสิบเก้านิ้ว ฝั่งขวาจะยาวยี่สิบเอ็ดนิ้ว เวลาเราสั่งเขาก็จะทำมาให้พอดีเลยครับ ตรงรุ่น มาเปลี่ยนกันเลยครับ นี่เราจะเริ่มจากดึงดึงปลายนะครับดึงออกมาเลย อันนี้เหล็ก แล้วก็สไลด์ออกมาเลยแบบนี้นะครับ ง่ายดายเลย ออกมาดึงออกมา ออกมาแบบนี้นี่แยกออกมา เราจะมาใส่กับอันใหม่นะครับ ของใหม่นะครับ เรามาเทียบกับเหล็กนี่เลย เหล็กสแตนเลสนะครับเนี่ย วิธีใส่แล้วก็ใส่ย้อนกลับไปเดิมเหมือนเดิมนะครับ ได้มาแล้วอันหนึ่งง่ายมากต่อไปเราจะใส่ฝั่งขวานะครับ ให้ลงไปตามร่องนี้เลยนะครับ ก็ลูดเข้าไปเลย อืม ใช้ตรงปลายนี้นะครับ ปลายนี้สอดเข้าไปในนี้เลย นี่นะครับมันจะมีร่องของมันพอดี สอดไปตามร่องนี้เลย ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะ ถึงปลายทางแล้ว ทีนี้เรามาดูต้นทาง ต้นทางก็จะมีล็อก มีล็อกแบบนี้นะครับ ก็จะดันลงไป กลับมาเนี่ยมันก็จะล็อกไว้แล้ว ก็จะเลื่อนไม่ได้ เดี๋ยวเราออกนำกลับไปติดตั้งหน้ารถกันเลยนะครับ ไปตรงนี้นี่ นี่นะครับ ดึงขึ้นเลยแค่นี้ก็ล็อกแล้วครับนะ เสร็จเรียบร้อย อ่าเราซื้อปัดน้ำฝนตัวนี้มาเก้าสิบบาทครับ ใช้โค้ดส่งฟรีด้วย จากทางอินเทอร์เน็ตเนาะก็เปลี่ยนเอง ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนที่ร้านก็ ตกข้างละร้อยก็เป็นสองร้อยแต่นี่ผมซื้อมา คู่หนึ่งเก้าสิบบาท ประหยัดไปได้เยอะเลยครับ ต่อไปก็มาทดสอบของใหม่กันนะครับ นี่ แบบนี้เลยใสกิ๊กสะอาดใสไร้คราบ นี่ เหมือนไม่มีกระจกเลย
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ